ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตลาดน้ำในเขตภาคกลางซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์สำคัญของวัฒนธรรมไทย เริ่มเผชิญกับความท้าทายครั้งใหม่ เมื่อนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z มีแนวโน้มลดความสนใจลงอย่างเห็นได้ชัด แม้ตลาดน้ำจะสะท้อนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมชุมชนริมน้ำที่งดงาม แต่พฤติกรรมการท่องเที่ยวที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในกลุ่มเยาวชนทำให้หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่า ตลาดน้ำจะยังสามารถอยู่รอดในยุคของดิจิทัลและความทันสมัยนี้ได้อย่างไร งานวิจัยนี้จึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อตอบคำถามดังกล่าว และเพื่อค้นหาคำตอบว่า อะไรคือปัจจัยที่ยังคงดึงดูด หรือกลับกลายเป็นอุปสรรคสำหรับคนรุ่นใหม่ต่อการเดินทางไปเยือนตลาดน้ำในภาคกลาง งานวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์หลักสามประการ ได้แก่ หนึ่ง เพื่อศึกษาปัจจัยที่ดึงดูดให้เยาวชน Gen Z เดินทางไปท่องเที่ยวตลาดน้ำภาคกลาง สอง เพื่อวิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้คนรุ่นใหม่นี้ไม่สนใจหรือลังเลที่จะเดินทางไปตลาดน้ำ และ สาม เพื่อสำรวจความคิดเห็นและแนวคิดของคน Gen Z ที่มีต่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดน้ำในยุคปัจจุบัน งานวิจัยนี้ใช้ระเบียบวิจัยเชิงคุณภาพ โดยเก็บข้อมูลผ่านการสัมภาษณ์แบบกึ่งโครงสร้างกับกลุ่มตัวอย่างจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ซึ่งเป็นนิสิตระดับปริญญาตรี อายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปี ที่มาจากหลากหลายคณะ ชั้นปี และภูมิลำเนา โดยคัดเลือกด้วยวิธีการแบบเจาะจง จากผู้ที่เคยและไม่เคยไปตลาดน้ำภายในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา การสัมภาษณ์ดำเนินการระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และใช้วิธีวิเคราะห์ข้อมูลแบบวิเคราะห์เชิงเนื้อหา Content Analysis เพื่อแยกประเด็นตามวัตถุประสงค์ทั้ง สาม ข้ออย่างละเอียด ผลการวิจัยชี้ให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่ Generation Z ยังมีปัจจัยดึงดูดในการเที่ยวตลาดน้ำ เช่น ความหลากหลายของสินค้าและอาหารพื้นเมือง กิจกรรมเชิงวัฒนธรรม วิถีชีวิตชุมชน การถ่ายภาพสำหรับแชร์ลงโซเชียล และบรรยากาศที่เงียบสงบ ไม่เหมือนห้างสรรพสินค้า ในทางกลับกันปัจจัยที่ทำให้ไม่สนใจตลาดน้ำได้แก่ความไม่สะดวกในการเดินทาง ขาดสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ห้องน้ำและที่จอดรถ รวมถึงความแออัดและราคาสินค้าที่ไม่สมเหตุสมผล ด้านแนวคิดของเยาวชน พวกเขาเสนอให้พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก ส่งเสริมเอกลักษณ์ไทย ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยี เช่น แอปพลิเคชัน และการรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างตลาดน้ำยุคใหม่ที่ดึงดูดใจคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น จากผลการวิจัย ผู้ประกอบการตลาดน้ำสามารถนำไปปรับใช้ได้หลายด้าน เช่น การพัฒนาสินค้าและกิจกรรมให้ทันสมัย แต่ยังคงรากวัฒนธรรมไทย การปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกให้รองรับนักท่องเที่ยวยุคใหม่ การใช้โซเชียลมีเดียเพื่อประชาสัมพันธ์ รวมถึงการสร้างความยั่งยืนในระยะยาวด้วยแนวคิดการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แนวทางเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยดึงดูดกลุ่ม Gen Z แต่ยังส่งเสริมตลาดน้ำให้เป็นพื้นที่เรียนรู้ วัฒนธรรม และแหล่งรายได้ที่ยั่งยืนแก่ชุมชน งานวิจัยนี้สะท้อนให้เห็นว่า แม้ตลาดน้ำจะเป็นวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า แต่หากไม่สามารถปรับตัวให้สอดคล้องกับความต้องการของคนรุ่นใหม่ ตลาดน้ำอาจกลายเป็นเพียงเรื่องราวในอดีต อย่างไรก็ตาม ความคิดสร้างสรรค์ของกลุ่ม Generation Z และความตระหนักถึงคุณค่าทางวัฒนธรรม สามารถเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ หากทุกฝ่ายร่วมมือกันพัฒนาให้ตลาดน้ำกลายเป็นพื้นที่แห่งประสบการณ์ใหม่ที่ทั้งย้อนยุคและร่วมสมัยในเวลาเดียวกัน